ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะกล่องใหญ่นะคะ ทุกคนสองกล่องเลย เออ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างในกล่องนะเพราะว่าใหญ่นะสองกล่องเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็จาก เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่ส่งมาให้ด้วยนะ โอ้ โอ้ยเป็นอะไร
ก็มันเยอะไง
อู้ ดูทุกคน กล่องใหญ่เลย
ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่แล้วก็อันนี้ตามลงมา เริ่มแกะแล้ว
ไหน
เริ่มเลยไหม
ฮะ
เริ่มเลยไหม
แกะเลย
คัตเตอร์หนูละ เอา
เอาเอา
นี่ ตื่นเต้นเกินไป
อู้
โว้ กล่องเล็กก่อน
เราลุ้นว่าข้างในมันมีอะไร
เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
ว้าว
สิ่งแรกที่หนูเห็นเลย หนูแบบหนูแน่นอนแน่ใจเลยว่าต้องเป็นของหนูแน่นอน เป็นรอง
โอเค
เป็นรองเท้านักเรียนนะคะ นี่แต่ ลองดูก่อนว่า แต่น่าจะไม่ใหญ่ไปนะ พอดี
โอ้พอดีเป๊ะ
แต่ใหญ่นิดนึงแต่ว่าใช้ได้อีกตั้งปีหนึ่งเลยนะเนี่ย
อืมพอดีไอ้นั่นพอดีใส่ถุงเท้า
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูน่าจะเก็บไว้เพราะตัวนั้นยังไม่พังเลยเก็บไว้ใส่ปีหน้า
เอาปีหน้าใส่ได้
ใช่เราจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ จะได้ประหยัดงบ ต่อไป
อะไรบ้าง
อันนี้
อะไร
คืออะไรอ่ะขนม แต่เขาไม่ได้เขียนบอกนะของใครแสดงว่ากินรวมกันได้ จะมีเป็นขนมคุกกี้ อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย มาล่าจากจีนเหรอ
<laughs>
คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นหมูอะไรอ่ะหมูหยอง อันนี้เขาน่าจะกลัวว่า
อืม
มีดไม่คม อันนี้อะไรอ่ะ โอริโอ ทำไมเป็นของจีนแสดงว่า เอฟ ซี คนนี้ต้องไปเที่ยวมาแน่นอนเลย อันนี้อันนี้ขนมกบเคี้ยวอยู่โรงเรียนหนูก็มีนะ อีกหนึ่งอย่างนี้หนูเชื่อยังไงแอดมินต้องชอบมากๆ นี่ไง สิ่งอร่อย
อืม
ของเด็กๆได้
อันนี้ก็พอดีแหละก็ของหนูกับของ
ใช่
แอดมิน
อันนี้เขียวๆนี่คืออะไรอ่ะ
หึ อ๋ออัน กะปิ
กะปิ อุ้ยยังไม่เปิดกลิ่นกลิ่นมาแล้ว แต่เขาห่อมาดีมาก ดู
ยกขึ้น โอ้ โอเค
หอมมาก โอ้ เยอะมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
หมวก ตีกับ <laughs> อันนี้เป็นหมวก น่าจะเอาไว้แบบ เวลาที่แม่ไปไร่ไปสวนไปหาเก็บของนั่นของนี่ เวลามันแดด เราก็ใส่กัน อีกหนึ่งอย่างที่ต้องเซอร์ไพรส์
ไหน ว้าว
ใบใหญ่มาก ดูเทียบกับตัวหนูหนูว่าตัวหนูใหญ่มาก
โอ
เป็นกระเป๋าหนังด้วย
้ เอ้า ยังมีอีก
ยังมีอีก เฮ้ย จะเป็นของใครกันนะ นี่ไง เป็นรองเท้านะคะ แต่แบบนี้หนูว่าน่าจะเป็นของพ่อแน่นอนเลย เป็นทรงผู้ชายหรือของหนูหรอ
ไม่รู้ ของใครใครใส่ได้ก็ใส่เลย โอ้ย ยกหลายเหอะเขียงขา <laughs>
อ๋อก็ใส่ได้ทั้งบ้านเพราะว่าเราเท้าเกือบเท่ากันทั้งบ้าน อีกหนึ่งกล่องที่น่าลุ้น
ลุ้นกล่องที่สองกันทุกคน
ว้าว เอ๊ะทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ ทำมา
เต็มลังเลย
อะไรอ่ะ
โอ้ หนักเลย
เอามาก่อนเลยนะ
โอ้ย
อะไรก่อนดี
ว้าว
แต่มันต้องตัดถุงอะเพราะว่ามันมัดเขามัดมาแน่นมาก เฮ้ย อันดับแรกที่เจอ คืออะไรอะ หาอันนี้โชว์ไม่ได้นะคะ
<laughs>
ว้าว อันนี้เป็นกรง แต่เป็นวันนี้น่าจะเป็นใส่เสื้อผ้าน้องใช่ไหม เอ๊ะ น้องมินต้อง ต้องชอบใจเลย
อะไร
ต้องลุ้นมากๆ ตรงเนี้ย อันนี้ อันนี้เสื้อใครอะเสื้อหนู นี่ผมจะให้ดู มันแกะยากนิดนึง นี่ไง ปิดค้างไว้
โห
ทำพาทำทุกหุย
โฮ้ ย มิน
น่ารักมิน
มาดูเสื้อหนูสวยเลยนี่
พอดีเขาไม่สบาย โว้
ว้าว
ทำไมหนูรู้สึกว่ามันเล็กๆนะ
ไม่เล็ก
หรอ อุ้ยกางเกง เข้ากับเสื้อเลยอ่ะ อ่านุ่มใช่ไหม
อ่าสวยจังเลย
ใส่ไปโรงเรียนเลยนี่นะ นุ่มมาก ผ้านุ่มมากแทมผ้าแทมแทมเอ๊ะ
ว้าว
อันนี้คืออะไร เสื้อ หนูนึกว่ากระโปรง
โอ้น่ารักจังเลย
อันนี้เหมือนของว่าพิงเลยเล็กๆเป็นกระโปรงใช่ไหม
เสื้อ
คืออันนี้อุ้ยนี่กางเกงขาเดฟเอาไว้ใส่ให้น้องไปโรงเรียนให้น้องว่าเอ๊ะเอ็นมิน อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ หืม หืม โอ้ my god
ฮะ มิน
มินิ
นี่เหมือนที่หนูอยากได้เลยนะ
โอเคเดี๋ยวเอาให้ดูนะ
เออพูดดีแล้วเขาบอกอยากได้แล้วนะ กางเกงที่มันยาวถึงเท้าอ่ะ
อุ้ยเสื้อใส่เวลาหน้าร้อนแต่หน้าหนาวใส่ไม่ได้เพราะมันหนาว นี่ไงเอาไว้ใส่ไปโรงเรียน เพราะตอนเช้าจะหนาวมาก เมื่อเช้านี้น่าจะสิบสององศา
สงสัย ผ้าถ้าผึ่งหมดนั่นสงสัยจะ
หมดคลิปคลิป กางเกง
มันก็แทบจะ หืม
อุ้ยตัวนี้
ว้าว
หนามาก
อุ่นเลยบนหน้า
แต่ถ้าหมดนี่น่าจะ น่าจะเยอะมากเลยนะคะงั้นเราจะให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราจะไป
ดูดูถุงนั้น
ถุงต่อไปเนาะ
อันนี้น่าจะเป็น
ของน้องมีทั้งหมดเลย
โอ้ของ ของแอดมินนะคะทั้งนั้นนะ โอ้โห นี่กางเกง
กางเกงเยอะมาก
ป๊า ด
เขาเพิ่งพูดเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้มันเป็นกางเกงต่อแบบนี้นะ มิน มาดูสิ สิ่งที่หนูอยากได้
หนูเพิ่งเคยเห็นหนูนึกว่ามันจะเหมือนของพระพิงน่ะนะ
มิน แต่แต่ถ้าไปใส่ไปโรงเรียนคงจะแก้ฉี่ยากนะ <laughs>
อันต่อไป
ต้องใส่ในบ้าน ถ้าใส่ไปโรงเรียนไม่ได้ เดี๋ยวแก้ไม่ทัน
ใช่ถ้าสมมุติเราปวดแรงๆแล้ว
อุ้ยเนี่ยมันมีแต่กางเกงแบบ
อุ้ยกางเกงสวย
เท่ๆเลยน่ะ
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นกรงเหมือนเดิม
ปอนี่นี่อ๋อ
อันนี้
ถูกใจมินล่ะ
แม่ดู
ว้าวนี่ของแม
นี่ของคุณแม่แน่นอน
่
อันนี้ก็ของใครนะ
เฮ้ยมีแต่
ของแม่ไง
ว้าว สีบานเย็นสดชื่นเลย
อุ้ยยังมีตรอ นี่คืออะไร กางเก
กางเกงเอาพลอยใส่นอนน่ะนะลูก
ง ใช่ พอดีด้วย นี่เอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่คืออะไรอ่ะ ต้องเป็นเสื้อแขนยาวแน่นอน ว่าเขามี
โอ้เท่เลยพลอย
มือ นี่ใช่หนูใช่ไหมอุ้ยหนูเพิ่งเห็นลายมัน สวยมาก เสื้อแบบนี้หนูชอบมากเลยนะ
โอเค
เวลาใส่นอนมันจะสบายมาก <gasps> แม่ดูแม่ เฮ้
อันนี้เสื้อกันลมสันนั้นได้
อันนี้เหมือนกันกันลมกัน ยู วี ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ น่าจะใช่นะทุกคน
มีอีก
ว้าว
จริงด้วย นี่ไง
ว้าว
เป็นเสื้อกันหนาวค่ะเพราะช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนิดนึงไม่นิดนึง
ว้าว อย่างเท่
บูเวอร์
พลอย ว้าว เฮ้ย เท่มาก
ใช่เป็นทรงบูบู
อืมเอาปึ้งปึ้งปึ้ง
เฮ้ยทำไมมีอีกถุงหนึ่ง
จะสิบนาทีละ จะสิบนาทีละ
นี่คืออะไรอ่ะ
เสื้อหรือเปล่า
ใช่เสื้อ
เสื้อ
มีอีกถุงหนึ่งนะ
หึอะไร โอ้
มั่นใจแต่ว่าเขาแยกถุงมา ตัวที่หนึ่ง ว้าว เป็นกางเกงนะคะนี้
ว้าโอ้ อย่างเท่เลย
ใช่ นึกว่าน้องออกมา นี่ก็กางเกง
เออกางเกงหนูนุ่งนอน
ใช่ นี่ก็กางเกง
โอ้พอดีเลยพลอย
ใส่นอนสบายเลย ใส่เล่นก็ได้
โอเค อ๋ออันนี้น่าจะเป็นถุงกางเกง
ใช่ค่ะถุงกางเกงหมดเลย
บอกางเกงอย่างเท่แล้วนั่นน่ะ
นี่ยังมีอีก
แบบผ้าดีมากๆเลยนะกางเกงน่ะ
ใช่ผ้าดีทั้งหมดเลย นี่
อ่าพอดีหนูเลยลูกนะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนพ่อเลย
เหมือน <laughs> เกงผู้หญิง
หนูก็ใส่ได้ ใช่เหรอ
ใช่
เนื้อของผู้ชาย
<laughs>
นี่
กางเกงนะผ้าดีๆทั้งนั้น
ดูสิ
นี่นะอันนี้กางเกงของมิน
ของน้องนี่ยังแกะไม่หมดยังอีกเยอะแยะเลย
แบบ เอามาให้ดูไม่หมดเพราะว่ามันเยอะมากเลยเดี๋ยวถ้าถ้าดูหมดนี้มันก็คงจะโหหลายนาทีเดี๋ยว
ใช่ ประมาณยี่สิบนาท
เอฟซี ขี้เกียจีดูโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ อันนี้ ทั้งสองลังนะคะจาก คุณแม่สมัยนั่นเองนะคะที่ มอบให้แอดมินน้อยแล้วก็ พี่พลอยนะคะแต่คือ ใครบางคนนะคะวันนี้ก็ไม่สบายนะก็เลยอ่ะขอนอนอยู่ในห้องหนูไม่มีแรงออกมาดูเลย <laughs> แต่อยากจะลุ้นนะเอามาให้หนูดูหน่อยดูหน่อยนะคะก็ต้องขอบคุณคุณแม่สมัยมากๆนะที่เมตตาน้องพลอยแล้วก็น้องแอดมินนะคะมาโดยตลอดนะคะ
ขอบคุณคุณแม่สมัยมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่สามทางไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหนนี้เศรษฐีร้อยล้านค่ะ ให้มาเท่าไหร่ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ